กราบถวายความเคารพ แด่ท่านพระเถรานุเถระทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญพรกับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมฝ่ายคฤหัสถ์ทุกคนทุกท่าน ลำดับต่อไปขอนิมนต์เจริญพร ทุกท่าน ได้ตั้งใจในการทำวัดสวดมนต์เช้าบูชาคุณของพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะธาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาส อิเมสการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันตมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัจสมณพรหมเนงปะชังสเทวมโนสังสยังอภิญญาสัจจิกาตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปุชยามิตามหังภควันตังศิรสานามามิ หันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมะเส โยโสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิ ตมหังธัมมังอภิปุชยามิตมหังธัมมังศิรสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโภคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปุชยามิตมหังสังฆังศิรสานามามิ หันตมยังรัตนตยปนามาคาทายโยเจวะสังเวคปริกิตนาปาทัญจะปนามะเส พุทโธสุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุธาภรยานโลจโน โลกัสสปาปัวปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหามาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิปัววิยตาสสะทุโน โยมาคปากามตเพทะเพนะโก โลกุตโรโยจตถาตทีปโน วันทามิธัมมังอหามาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยเททะสันโตสุขตาโนโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหามาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตพิปัวชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสาปุปาทวา มาโหนตุเวตาสปภาวะเสทิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง อปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโข ยามเปชังนลภติตามปิทุขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุขัง ไสยาทิทาง รูปูปาทานขันโท เวทโนปาทานขันโท สัญโยปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายา ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตา เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมะยังโอตินามหาชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเส หิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมัสสเกวลัสสทุขาคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยทาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมาอนาคาริยังปปชิตา ตาสมิงภควติพระมจริยังจรามะ ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนา ตังโนพระมจริยังอิมัสสเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตาธัมมัญจะสังคัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนสิกโรมา อนุปติปัจฉามาสาสโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ หันตมยังตังกนิกาปัจเวกนาปาทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ โอนหัสสะปฏิฆาตายะ ทังสมากสวาตาตปะสิเรงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวะหิริโกปินะปฏิชาตนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนามาดายนามันดนายนาวิโภสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตถิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายา เอติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายา โอนหัสสะปฏิฆาตายาดังสมากสวาตาตปสิริงสปสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะอุโตปเรสยวิโนทนังปฏิสันลานารามตัง ปฏิสังขายโยนิโสคิลานะปัจจยเพสาจปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัชชาปรมาตายาติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกเวโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวันติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสโปคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัน อาเขนายโยอัญชเลกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสันติ อาหงสหัสสมเพเนเมตสาวุทันตังคลีเมกลังอุติตะโครสเสนามารังทานาติธรรมเวทินา เจตวามเนนโทตันเตจะสามภวตุเตจยมังคลานิมาราติเรกัมมปิโยเจตสามภราติง โหรัมปนาลวกมาคมทาทยาคังขันเตง สุทันตเวทนาจิตวามเนนโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิเรงกัจวรัง อติมาตภูตังทาวาคิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกเวทนาจิตวามเนนโท ตันเตจะสามภวตุเตชยมังคลานิโอเขียตขาดขมติหาตสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอทิ ปิสังกตมโนจิตวามเนนโทตันเตจะภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมทลังเอวคาปินิยาเจนจายโททวจนัง ชนกายมาเชสันเตนะโสมเวทินาจิตวามเนนโท ตันเตจะสามภวตุเตชยมังคลานิสาจังวิหายมติสาจกวาทะเกตงวานธามปิโรปิตมนัง อติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตจิตวามเนนโทตันเตจะสามภวตุเตชย มังคลานินันโทปนันตปุชฌคังเวโพทังมเหเทงโพเตนะเทระพุชเคนะธัมมาปยันโต เอโทปเทสวิธินาจิตวามเนนโทตันเตชะสามภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหเทติพุชเคนะสุทัทธหาทังพระมังวิโสติจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิต วามเนนโทตันเตจะสามภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลอาถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติตวานาเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขัง อธิคมายนะโรสปัญโย อีทางเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหโต ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้บรรลุมรรคผลนิพพานอีทางเมปุญญาภาคังราชาทีนันเจวะ มาตาปิโตอาทีนันจาปิยชนานังสัพพสัตตานันจานิยานเทมาข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายส่วนบุญนี้แด่อิสรชนคือชนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายมีองค์พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นพระประมุขของชาติองค์สมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นประมุขของศาสนาและคณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศเป็นต้น ขอแผ่ส่วนกุศลนี้ให้แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย มีบิดามารดาปู่ย่าตายายและครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเป็นต้น และขอแผ่ส่วนกุศลนี้ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกชาติชั้นวรรณะทุกศาสนาทุกภาษาที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลกสัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทุกชาติทุกภาษา และทุกหนทุกแห่งที่อยู่ทางทิศบุรพาก็ดี ที่อยู่ทางทิศปัจฉิมก็ดีที่อยู่ทางทิศอุดรก็ดีที่อยู่ทางทิศทักษิณก็ดี ที่อยู่ทางทิศอาคเนย์ก็ดีที่อยู่ทางทิศพายัพก็ดีที่อยู่ทางทิศอีสานก็ดีที่อยู่ทางทิศหรดีก็ดี ที่อยู่ทางทิศเบื้องล่างตั้งแต่โลกันมหานรกขึ้นมาก็ดีที่อยู่ทางทิศเบื้องบน ตั้งแต่ภวคาผมลงมาก็ดีอเวราหนโตขอจงอย่าได้สร้างกรรมทำเวร และรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลยอัพยาปชาหนโต ขอจงอย่าได้เบียดเบียนข่มเหงกันเองร้ายและป้ายสีให้แก่กันและกันเลยอานิคาหนโตขอจงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุขอจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัย ทุกทุกคนเถิด ตั้งใจกราบพระพร้อมกันนะ อะระหังสัม สัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ